หาสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel DeidenUniverse นะคะจักรวาลแห่งความเป็นไปได้นะคะ วันนี้น้องอยู่กับครูพี่ต้นปิ่นปินัทสวัสดิ์นวชัยนะคะ เจ้าเก่าเจ้าเดิม วันนี้พี่จะมาแนะแนวคือแนะนำน้องๆเครื่องคิดเลขที่น้องจะซื้อ คือลงทุนครั้งเดียวใช้ได้เป็น 10-20 ปีเลยนะ คือยอมจ่ายหน่อยนะคะ คือพี่อยากจะบอกว่าที่ B2S เนาะบางทีน้องจะต้องไปดูทั้งที่ B2S แล้วก็ทั้งที่ B-Trend ว่า เซ็นทรัลกับเดอะมอลล์พูดง่ายๆนะลูก ว่าแต่ละที่มีโปรโมชั่นอะไรบ้าง แล้วแบบน้องสามารถจะซื้ออะไรแล้วก็ใช้บัตรของเขาเนาะคือถ้าเกิดว่าเป็นที่ เดอะมอลล์ก็จะเป็น M Card ใช่ไหมคะ แล้วก็ที่ น้องหลายคนอาจจะงงว่าแบบนี่พี่มาเรียนเมืองนอกจริงๆแล้วว่าน้อง <laughs> หนูชักจะไม่แน่ใจพี่พูดแบบ M Card <laughs> ไทยมากไทยไทยนะคะ แล้วก็อีกที่หนึ่งก็คืออะไรคะ The One Card นะคะ The One Card อันนี้มีความเป็นแบบเหมือนเด็กนอกจริงๆนะจริงๆนะคะ พูดได้หลายสไตล์ไงก็ น้องดูว่าเขามีโปรโมชั่นอะไรแล้วก็สามารถซื้อที่ไหนได้ถูกกว่าไปดูราคาลองแค่ไปดู2ที่แล้วก็ตัดสินใจซื้อเลยไม่ต้องไปเลือกยากนะคะก็เลือกเนาะที่พี่แนะนำก็คือจะเป็นแบบเป็นรุ่นอันนี้คือรุ่นพี่อันนี้ซื้อมาประมาณ15ปีแล้วอะใช้มาประมาณ15ปีแล้วยังใช้งานได้ดีอยู่เลยนะกดปุ่ม on นะดูสิขึ้นได้เลยเพราะว่าเขาเป็นแบบ two way power มันมีโซลาร์เซลล์ลูก มันมีพลังงานไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์แล้วแบบพี่ไม่ต้องมากังวลเรื่องแบตหมดเลยเครื่องแรกที่พี่ซื้อคือซื้อแบบที่ไม่มีโซลาร์เซลล์คือถูกกว่ากันแบบเกือบครึ่งหนึ่งเลยนะแต่ว่าใช้งานไปแบบแค่ 2-3 เดือนก็ใช้งานต่อไม่ได้แล้วอะน่ากลัวมากพี่ก็เลยต้องยอมซื้ออีกทีหนึ่งนะคะเป็นการเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายอันนี้ก็คือเป็นยี่ห้อ CASIO เนาะยี่ห้ออะไรคะCASIO รุ่น 991 นะคะรุ่น 991 ก็ ใช้งานได้ดีนะคะปกตินะคะก็15ปีมาแล้วยังใช้งานได้ดีอยู่ ก็เด็กที่เรียนวิทย์คณิตเนาะแล้วก็เด็กที่เรียนศิลป์คำนวณนะคะก็ ใช้งานได้ครบทุกอย่างเลยค่ะอันนี้ก็คุณครูนะคะอาจารย์ที่โรงเรียนหนูอาจจะ แนะนำหนูแล้วเรียบร้อยเนาะว่าให้ไปซื้อแบบไหนนะคะแต่ว่า เอาเป็นว่าพี่บอกน้องอีกแค่อย่างเดียวนะคะคือบอกไปแล้วแหละแต่บอกเคล็ดลับหนึ่งอย่างก็คือซื้อแบบที่มันมีโซลาร์เซลล์ด้วยนะโอเคปะจ่ายตังค์เพิ่มอีกนิดนึงเนาะเก็บหอมรอมริบนะคะก็อธิบายคุณพ่อคุณแม่ให้เข้าใจว่าซื้อแพงอีกนิดนึงมันก็จะใช้งานได้แบบเป็น15ปีเลยนะที่พี่ใช้งานมา15ปีก็ยังใช้งานได้อยู่แล้วพี่คิดว่าแบบถ้าพี่อายุสัก60 70 80พี่คิดว่าเอามากดก็ยังน่าจะใช้งานได้เช่นเดียวกันโอเคว่าวันนี้ก็ฝากคลิปนี้กับน้องๆด้วยก็ฝากกด like subscribe แล้วก็แชร์พี่ด้วยนะจ๊ะ We'll get in touch. Bye bye.